สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเจ้า Nitro นะครับ เป็น Nitro V15 นะครับ เป็นเครื่องที่แบบ ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับว่าสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ Nitro ตัวใหม่นะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยหายากเหลือเกินนะครับ ต้องหาซื้อตาม ถ้าเป็นบ้านผมอะไม่มีเลยนะครับ คือต้องออเดอร์นะครับ ต้อง pre-order นะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อแบบออนไลน์เลยนะครับ พอซื้อแบบออนไลน์เนี่ยก็ได้โค้ดส่วนลดด้วยนะครับ แล้วก็ได้ของแถมเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ถูกกว่าหน้าร้านเนี่ยประมาณ 3-4 พันเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามาก นี่ครับ อันนี้เพิ่งแกะมาจากกล่องเลยนะครับ ยังไม่ได้เช็คอะไรมากมายนะครับ แต่เรามาดูคร่าวๆดีกว่านะครับ นี่เอากล่องมาเป็น background ด้วยเนี่ยสีเดียวกับพื้นเลย โลโก้เนี่ยเป็นโลโก้ใหม่นะครับ แล้วก็เป็นลายเนี่ยต่างจากตัวเก่านิดเดียวนะนิดเดียวนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของมันนะครับ นี่ ถ้าเป็นรุ่นเนี่ยรุ่นนี้ก็ Type C เนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นตัวสูงหน่อยเนี่ย พอร์ตอาจจะดูด้านหลังนะครับ มี heat pipe นะครับ หรือ sink เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ส่วนด้านขวามือนะครับ ก็จะมี USB แล้วก็หูฟังนะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าเนี่ย หูฟังจะอยู่ซ้ายนะหูฟังอยู่ซ้าย อันนี้ตัวใหม่อยู่ขวานะครับ เครื่องนี้ก็ถูกอัปเกรดแรมมาแล้วครับ จาก DDR4 เป็น DDR5 นี่ครับ นี่ตามสเปคเลย เห็นไหมครับ เป็น DDR5 แล้ว นี่ แล้วก็ HDMI เนี่ยเป็น 2.1 ด้วยนะครับ โคตรดี เครื่องยังไม่ถูกเปิดเลยนะครับ ยังไม่ได้เปิดเลยนะ ก็สวยงาม ถ้าสนใจเนี่ย สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ หรือว่าตรงคอมเมนต์ก็ได้